โคตรอยากจะร้องไห้เลยอะแม่งสุดท้ายคนผิดก็ยังได้ดี เสริญนักข่าวมือถือ มีแฟนคลับคอยให้กำลังใจ ถามจริง ๆ เหอะ ในโลกนี้ความยุติธรรมยังมีจริงอยู่ไหมวะ กรณีศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกลุงพลรวม 20 ปี พูดได้เต็มปากแล้วเนาะถึงแม้ตอนนั้นยังไม่มีการตัดสินคดี แต่ก็อยู่ในสถานะผู้ต้องสงสัยหลักของคดีที่มีผู้เสียชีวิต มันไม่ควรมีใครจะไปให้แสงเขาแต่แรก ถามว่าวันนี้จะรับผิดชอบกับสังคมยังไง กับไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมา เป็นผู้ต้องหายังได้พวงมาลัยแบงค์พันคล้องคอ แล้วพวกแบรนด์ที่จ้างลุงพลรีวิวสินค้า ละอายตัวเองบ้างไหม จ้างงานผู้ต้องสงสัยให้มีกินมีใช้เฉย แล้วพ่อแม่น้องชมพู่ก็โดนสังคมเสื่อมๆด่าไปสิ ทั้งๆที่เขาเป็นฝ่ายสูญเสีย ไม่เข้าใจแฟนคลับแห่กันให้ช่อดอกไม้เงิน คุณไปให้กำลังใจคนทำผิดทำไม แล้วถ้าต่อไปลุงพลต้องไปนอนในคุกจริง ๆ แฟนคลับจะตามเข้าไปในคุกไปเชื่อเขาทำคอนเทนต์ไหมล่ะครับ เสริญนักข่าวมือถือ